และขอเสียงปรบมือให้กับแกนนำขวัญใจของเรา อาจารย์สมเกียรติพงษ์ไพบูลย์
ท่านพี่น้องครับ ท่านพี่น้องที่ยืนรอให้เกียรติผมลงนาม ผมจำเป็นจะต้องไปที่ทำเนียบรัฐบาลตอนนี้ครับ เพราะฉะนั้นผมคงลงนามได้อีก20 คนเท่านั้นนะครับอย่าแทรกนะครับอย่าแทรก20 คนแล้วพอก่อนครับใครอยากให้ผมลงนามตามไปที่ทำเนียบรัฐบาลครับลงนามไม่อั้นเลยครับ
ขอกราบ พี่น้องครับ ขอกราบขอบพระคุณพี่น้องพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยทุกท่านนะครับ ผมได้รับมอบหมายให้ มาบุกสนามบินสุวรรณภูมิจาก5แกนนำได้รับการสนับสนุนตอบรับจากพี่น้องอย่างหนาแน่นขอบพระคุณอย่างสูงครับพี่น้อง พวกเราไม่มีอันตรายเลยใช่ไหมครับพี่น้อง พี่น้องครับ193 วัน ได้รับการพิสูจน์แล้วว่า อหิงสาสันติอหิงสาสามารถนำชัยชนะมาสู่ประเทศชาติได้ใช่ไหมครับพี่น้อง การต่อสู้ของประชาชนไม่จำเป็นต้องใช้อาวุธสงครามอาวุธและความรุนแรงใช่ไหมครับพี่น้อง พันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยพิสูจน์มาแล้ว3 ปีสันติอหิงสาสงบนำชัยสู่ประชาชนและประเทศชาติครับพี่น้อง ผมรู้สึกต้องกราบขอบพระคุณพี่น้องมากนับแต่นี้ไป เราคง ผูกพันกันทางด้านจิตใจจิตสำนึกและอุดมการณ์เพื่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ใช่ไหมครับพี่น้อง วันนี้5แกนนำจะกล่าวคำอำลาและวิเคราะห์สถานการณ์ที่ ASTV 1 ทุ่มตรงทั้ง5แกนนำจะออกรายการถ่ายทอดสด ASTV ส่งใจไปถึงพี่น้องทั่วประเทศและทั่วโลก เราขอยืนยันว่าทันทีที่ ประเทศชาติมีปัญหาคนเลวมาปกครองพันธมิตรจะยกทัพอันไพศาลกลับมาใหม่ใช่ไหมครับพี่น้อง เราต้องมีหน้าที่อย่างเดียวพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยนำชัยชนะสู่ประชาชนสู่ประเทศชาติใช่ไหมครับพี่น้อง ผมขอขอบพระคุณทุกท่านขอกราบแทบเท้าผู้เสียสละทุกท่าน ขอขอบพระคุณและขอให้ท่านเป็นพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยตลอดไปและตลอดกาลขอบพระคุณครับ
ขอบพระคุณครับอาจารย์สมเกียรติพงษ์ไพบูลย์นะครับพี่น้องปรบมืออีกทีหนึ่ง ในฐานะเป็นแม่ทัพ มาเป็นผบ.